ครับมาดูในส่วนของ แบบฝึกนะครับ สัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์นะครับ แบบฝึกที่สี่จงหาผลลัพธ์ในรูปของสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์นะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเขียน รูปสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ไว้ก่อนนะครับ A คูณ สิบยกกำลัง n นะครับโดยที่ ค่าอะไรครับค่า a จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง แต่ต้องไม่เกินสิบนะครับ และก็ที่สำคัญก็คือ n นะครับต้องเป็นจำนวนเต็ม เป็นบวกก็ได้เต็มลบก็ได้นะครับ มาดูข้อที่หนึ่งนะครับ ห้าล้านล้านก่อนอื่นเลยเราเขียนตัวเลขไว้ก่อนเลยห้าล้านล้านนะครับ อ่านี่คือ ห้าล้าน ล้านล้านอีกก็ต้องหนึ่ง สอง สาม ศูนย์อีกหกตัวนะครับ อันนี้อ่านว่าห้าล้านล้าน คราวนี้เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ได้อย่างไรครับ ก็คือห้า คูณอะไรครับ คูณสิบ ยกกำลังอันนี้เวลาเรานับเลขยกกำลังเราดู ศูนย์ทั้งหมดเลยมีกี่ตัวนะครับตัวท้ายเริ่มจากตัวท้ายเนาะจุดทศนิยมเราอยู่ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองตัว นะครับ แสดงว่าค่าคำตอบของเราก็คือห้าคูณสิบยกกำลัง สิบสองนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับไม่ยากสำหรับนักเรียนเนาะ อ่ะ ข้อที่สองนะครับ กรณี ข้อที่สองนะครับ ศูนย์จุด ศูนย์ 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 เจ็ด แปด อันนี้หมื่นล้าน ต้อง น่าจะผิดนะครับขอแก้โจทย์ตรงนี้นะครับ อ่า ไม่มีคำว่าหมื่นล้านนะ มาใหม่นะครับเขียนว่า ศูนย์จุดศูนย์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 เจ็ดแปด อ่ะค่าที่น้อยอย่างเงี้ยเราจะทำให้ เขียนให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็จะเป็น ตอนแรกทศนิยมเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราจะให้ทศนิยมไปทาง ขวามือแสดงว่าค่าจะต้องติดลบ ตัวชี้กำลัง n ของเราต้องติดลบแน่นอน นะครับ มาดูครับ เป้าหมายของเราก็คือ เลขเจ็ดสิบแปดนะ ครับต้องการให้ทศนิยมอยู่ตรงหลังเลขเจ็ดอยู่หน้าเลขแปดก็คือ เจ็ดจุดแปด ใช่ไหมครับคือไม่เกิน สิบมากกว่าหนึ่งและไม่เกินสิบใช่ไหมครับอ่ะเราจะข้ามมากี่ตัวก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวนะครับนั่นหมายความว่านะครับ เราเขียนสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ของข้อนี้ก็จะได้เท่ากับ เจ็ดจุดแปด คูณสิบยกกำลังอย่าลืมครับยกกำลังต้องเป็นไงครับ ติดลบเนาะ ลบอะไรครับ ลบแปด นะครับ ต่อไปเลยไปดูข้อที่ สามนะครับข้อที่สาม ถ้ากรณีเป็นรูปแบบนี้เราจะทำอย่างไรนะครับ สำคัญเลยเราต้องจำนิยามของเลขยกกำลังให้ได้อันนี้เป็นเลขฐานสิบละสิบยกกำลังสี่แล้วก็สิบยกกำลังสามอยู่แล้ว ส่วนตัวนี้นะครับก็คือเลขหลักหน่วย นะครับห้าและสองนักเรียนสามารถ เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก็ได้นะครับทั้งหมดห้าคูณสิบยกกำลังยี่สิบสี่ทั้งหมดหารด้วยสองคูณสิบยกกำลังสาม นั่นหมายความว่าให้เอาเลขนะครับ ที่เป็นตัวค่า a นะหารกันได้เลย นะครับส่วนสิบยกกำลังยี่สิบสี่หารกับสิบยกกำลังสามนั้นก็ใช้สมบัติของเลขยกกำลังที่ว่านะครับ a ยกกำลัง n หารด้วย a ยกกำลัง m จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m ลบอ่า n ลบ m ได้ อ่าโอเคไหมครับ อ่าโอเคเดี๋ยวมาดูเลยครับข้อนี้ทำอย่างไร ก็จะได้ว่า ห้านะครับ หาร เขียนเป็นเศษส่วนก็ได้หรือจะใช้หารตัวนี้ก็ได้หารแยกกลุ่มใช้กลุ่มห้าหารสองนะครับ คูณกับ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสี่ คูณสิบยกกำลังสามนะครับอ่ะเดี๋ยวครูเขียนแบบบรรยายแบบละเอียดก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะได้เท่าไหร่ครับห้าหารสองได้เท่ากับ สองจุดห้า เนาะอ่า สองจุดห้า คูณนะครับ สิบยกกำลังยี่สิบสี่ ลบสามนะครับเอาเลขชี้กำลังมาลบกันคำตอบข้อนี้ก็จะได้ว่า สองจุดห้า คูณสิบยกกำลังอะไรครับ ยี่สิบเอ็ดนั่นเอง อ่า ไม่ยากนะครับข้อนี้ ต่อไปครับมาดู ข้อที่ สี่นะครับข้อที่สี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าร้อยล้านหนึ่งร้อยยี่สิบห้าร้อยล้านมันคืออะไร เราเจอแต่หนึ่งร้อยล้านใช่ไหม สองร้อยล้านสามร้อยล้านอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าร้อยล้าน อ่ะ มันก็คืออะไรครับอ่ะก่อนอื่นเลยเราเขียนไว้ก่อนนะครับหลักร้อยล้านเนาะ หน่วยสิบร้อยเขาเขียนจากหลัก หน่วยนะครับไล่ไปเลยหน่วยสิบร้อยพัน หมื่นแสน ล้าน สิบล้าน ร้อยล้านอันนี้หมายถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านเนาะแสดงว่าต้องมีห้าร้อยล้านแน่นอน แล้วก็มีอะไรอีกครับ ตัวนี้ก็ต้องใส่เข้าไปครับ ความหมายคือเริ่มตั้งแต่หลัก ร้อยนะครับต้องตรงกับเลขห้า นะก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านนั่นเองก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าร้อยล้าน โอเคไหมครับอ่าเมื่อเขียนแบบนี้ได้แล้วเราก็ต้องเขียนให้อยู่สัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์เป้าหมายของเราก็คือต้องมากกว่าหนึ่งไม่เกินสิบใช่ไหมครับตัวเลขที่จะเป็นไปได้ก็คืออะไรครับ หนึ่งจุด นี่ครับตัวเลขที่มีอยู่ก็คือหนึ่งจุดอะไรครับ หนึ่งจุดสองห้า นั่นเอง ก็ใส่เข้าไป หนึ่งจุดสองห้า นะครับ คูณด้วยสิบ ยกกำลังอะไรยกกำลังอะไรนั้น จะนับตรงนี้ก็ได้ครับ ความหมายคือจุดทศนิยมอยู่ตรงนี้นะครับก็นับไล่ไปเลยก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบต้องนับถึงเลขสองนะครับเพราะนั้นก็คือ หนึ่งจุดสองห้า คูณสิบยกกำลัง สิบนั่นเอง นะครับ โอเคนะครับข้อต่อไปครับ ข้อที่ห้าข้อที่ห้า ข้อที่ห้า กรณีแบบนี้เป็นยังไงนะครับมาดูครับ คูณทั้งหมดเลยเนาะคูณทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นครับ เราก็เอาตัวเลขที่เป็นเลขทั่วไปก่อนก็คืออะไรครับ ห้าจุดหนึ่งแปด คูณกับนี่ ห้าจุดหนึ่งแปด กับสองคูณกันครับ ส่วนเลขฐานสิบแล้วก็มาคูณกันเช่นเดียวกันก็คือสิบยกกำลังห้าคูณด้วยสิบยกกำลังลบเก้านะครับ มาดูบรรทัดต่อไปเลยทำยังไงครับก็ ห้าจุดหนึ่งแปด คูณด้วยสองครับได้เท่าไหร่ครับได้เท่ากับ สิบ จุดสามหก เนาะคูณด้วยสองก็เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า คูณด้วยสิบยกกำลังตัวนี้ก็จะเป็นห้า ถ้าคูณกันเลขชี้กำลังมาบวกกันครับก็คือห้าลบเก้า ก็คำตอบที่ได้ก็คืออะไรครับ ห้ายกกำลังลบสี่นั่นเอง แต่สังเกตดูนะครับก็คือ สิบจุดสามหก คูณด้วยสิบยกกำลังลบสี่แต่ว่า ตัวข้างหน้านี้ครับ เรามันมากกว่าสิบแล้วอ่ะ เป็นสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ยังไม่สวยนะครับเพราะนั้นปรับเพิ่มอีกปรับใหม่ปรับใหม่ ตอนนี้ทศนิยมเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราต้องการให้อยู่ตรงไหนครับ มากกว่าหนึ่งเนาะแต่ไม่เกินสิบก็ต้องเป็นอะไรครับ หนึ่งจุด ศูนย์สามหก เราต้องการเลื่อนทศนิยมตรงนี้นะให้มาอยู่ตรงนี้แสดงว่ามันเลื่อนไปข้างหน้าใช่ไหม ค่ามันเป็นไง หรือพูดง่ายๆว่า สิบจุดสามหก นั้นคูณด้วย คูณด้วยอะไรครับ คูณด้วยสิบยกกำลังลบหนึ่งนั่นเอง ถูกต้องไหมครับ อ่าไม่ใช่ คูณด้วย คูณด้วยอะไรครับ คูณด้วยสิบนั่นเอง ก็คือ หนึ่งจุดสามหก คูณด้วยสิบ ยกกำลังหนึ่งนั่นเอง ต้องไหมครับ เมื่อกี้ครูบอกว่ากำลังลบหนึ่งใช่ไหมต้องเป็นกำลังหนึ่งนะ คูณสิบยกกำลังอ่า หนึ่งจุดศูนย์สามหก คูณสิบยกกำลังหนึ่งนะ เลื่อนไปข้างหน้าใช่ไหมครับ ค่าจะเป็นบวกใช่ไหม ก็คือคูณสิบยกกำลังหนึ่ง อย่าลืมครับ คูณด้วยสิบยกกำลังอะไรด้วย ลบสี่ อ่ะ ได้แล้วคำตอบของเราจะเป็นอะไรครับ หนึ่งจุดศูนย์สามหก คูณสิบยกกำลังหนึ่งลบสี่ คำตอบก็คือยกกำลังลบสามครับ อ่า สัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ ห้า ข้อแล้ว ไปดูต่อไปอีกครับ